เรียบร้อยแล้ว นอกจากรับราชการแล้วก็อะไร ตีบัตรรับประมงมากี่ปี5 ปีเหรอ อย่างเงี้ย แล้วใบประมูลมีไหม ไปค้นหน่อย
ที่จัดให้ มีมอไซค์ อยู่ มอไซค์ฮาร์เลย์นะพี่ เดี๋ยวผมส่ง
ผมมีอยู่ขายไป500,000ที่ตอนที่ล้านหนึ่งเป็นตัว limited
ถามเพิ่มก็ขายแจกหมดเลย
ตัวที่อยู่ไหนวะ
ตัวอยู่ข้างใน แล้วก็มีเจอ เอกสารสีของ